เจ้าทาง ธรณี ช่วยปกปักรักษา ลูกหลานที่สูบน้ำอย่าทักอย่าท่วงเด้ เขามาตั้งพี่แถมเอียงนี้ตั้งหากเด้นี่
อืมมันสุด ตอนแรกแกหันหน้ามานี่นี่น้องชายมันจับขยับให้ใหม่
มันสุด อ๋อ ต้องดันขึ้นแล้วอะไรหนุนเนาะ
ไม่กล้าขยับของเขาเลย
เออเขาอยู่ไงเขาอยู่บ้านสุดไม่ขยับให้ไม่ได้บ่
ทำไมแค่นี้ต้องมาถ่ายลง YouTube อีกอะ
เออ ลองลงไปเบิ่งด้วยล่ะว่ามันเลิกขนาดใด บนเดชเลิกบนเดชตื้น
หนูจะว่าซีกนี้นะจะลึก เพราะดู
ก็ที่ได้ถ้ามันว่าซีกนี่ก็ที่ได้หมุนเลยเนี่ยหมุนลงหลุมนี่ลองลงไปเบิ่งดิ สูบเดี๋ยวฝนสิมา ฝนมาลำบาก
อืม แห้งก่อนฝนตกก็ยังดี
สูบ เออ สูบน้ำแห้งเสร็จนี่ก็ลงลุยได้เลยหญ้านี่
ใช่
ตัดแล้วก็ เอาน้ำใส่เลยเดี๋ยวก็เน่า
น่ะน่าจะใช่เนี่ยน่ะ ใช่ไหม
เออ
เนี่ย
เออลงหลุมเนี่ยพอดีเลยนี่
ไปตัดหญ้าเสร็จแล้วกระบอกเสียงได้แล้ว <laughs> พ่อลากมันขึ้นมาด้วยนี่อีพวกเนี้ยเนี่ย เดี๋ยวพันหัวกะโหลก
เออ ลากขึ้นมานำเลยหญ้าที่ลอยๆ
ใช่ล่ะพ่อตรงนี้แหละลึกนะเห็นไหม
ทางพุ่นตื้นแล้วมั้ง
น่ะ เนี่ย
โอ้น้ำเยอะกันเด้นี่บ่อนี่ไหลๆเด้นี่ เผื่อๆน้ำมันทางเดียวว่าอยากพอเด้นี่ต้องไป
เดี๋ยวซื้อมาเติมเอา
อืม
อาจจะลึกตรงมุมเนี่ยเขาไว้ทำให้มันลึกเนี่ย
เออ
ซีกโน้นอาจจะตื้น ใช่แล้วล่ะ
สูบน้ำ ปลูกบัว
สาวสาวหมอยขึ้น
กล้วยนั่นเขาไม่ได้ตัดปีเลยไม่แก่แล้วกล้วยก็ได้
ลุกแล้วไหม
สุกละ
นกกินไปแล้ว
โอ้ไม่มีป่าเดียวบ่วันนี้
มีบ้าง เล็กน้อย เพราะเขาเคยปล่อยให้มันแห้งอยู่ แล้วกกก็เลยขึ้น
มีปลาคอสักโตสองโตก็โอเคแล้ว
นี่นะปะนู่นน่ะลูกพ่อเขาเหยียบ
ใช่
นะ ลูกข้อ
เออมีปลาคอยังไงก็ต้องมี
นี่ถ้าไม่ติดจำเป็นว่าจะต้องตัดต้นกกอะหนูไม่สูบหรอก
เอาได้เลยเลยปลูกได้เลยนี่
สงสารปลามัน
เออ ปลูกได้เลยอะเนาะ
ใช่
อันนี้ต้องเอาบัว บัวบ่ต้องเอาขึ้นก่อนบ่นี่ ไอ้พวกไอ้นี่ใบผักบุ้งผักบุ้งนี่
ผักบุ้งเอาขึ้นด้วย
อืม
ต้องเอาขึ้น
ต้องตัดข้างหิมอีกกันแหล้ว พอแห้งแล้วก็ลงไปวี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 ให้มันนั่น
ใช่
ให้ยานมกลงไปหั่น
จริงๆจะเอารถตีนตะขาบมาลงมันไม่มีที่หนูว่ามันไม่มีที่อะที่มันชันน่ะ ปลูกได้ไหมน่ะ
ไม่กลัวกางเกงเปียกแล้วเหรอ
งานเสร็จแล้วเนี่ย
<laughs>
ต้องเอาตีนตะขาบมาตีก่อนทันแล้วทำแม่นนั่น เพราะว่าบ่ตีดินมันบ่ลอยอ่ะ โอ้เฮ้ยเอาได้เว้ย
เฮ้ย
หอยเชอรี่เว้ยเฮ้ย
หอยเหรอ เยอะไหม
เฮ้ยกลางวันมันยังขึ้นขนาดนี้
เดี๋ยวมันสิบนวดบัวหมดเบอ
ปกติไอตอน ร้อนๆนี่มันไม่น่าขึ้นนะเนาะ
เก็บมันยังมีอยู่อ่ะ ยังมีหอยเชอรี่อยู่มันยังมีไข่อยู่เลยเดี๋ยวนี้
ปลูกไปแป๊บเดียวอ่ะ มันไม่ไปไหนหรอกหอยอ่ะ
ต้องเอาอาหารมาให้กินนะมั้ง
เดี๋ยวเฟรมเก็บหมดแหละ ไม่ต้องใช้ยานะ
เฮ้ย
เก็บขายได้ ไปพัดพริก
อืม
ลวกๆแล้วผัดพริก โอ้ยทางพุ่นกับเบิ้งรู้พุ่นนะ เมือนเพื่อนนะสั้น มีแต่หอยตัวเงินตัวทองกันเลยมั้งนี่
ปลาเยอะเลย น่ะดูหน่อยในคลองหลอดดูเลย
เออ
ตัวใหญ่
อุ้ยนี่น้ำกระเพื่อมเลยนะ
ตัวบักใหญ่แหละตัวเงินตัวทอง
เมื่อตอนแรกหนูก็เห็นปลาอยู่ตรงเนี้ยตัวเบลเลอร์เลยนะ
เออ โอ้ย กิน แข็งบ่
ตาย
แข็งก็ต้องเอารถมาตีให้แล้ว
มันจะมีทางลงไหมล่ะ
มีทางข้างบ้านเขา เขาลงทางนู้นไม่ใช่บ่
ไม่เป็นไรยังไงก็ต้องสูบก่อน
สูบเห็ดแล้วทำไมนั่นก็ต้องตีบ่ตี
เหรอไปเดี๋ยวไปเอาถุงก่อน
เออ
เฮ้ยมันจะมีเยอะเปล่า เออใช่ไหม
เออ
โอ้ยแห้งแล้วเดี๋ยวก็มี หืม
รอน้ำแห้งก่อน
เออน้ำแห้งมุดดินเลยพ่อ น้ำแห้งมุดดินเลยพวกเนี้ย พอน้ำแห้งมุดดินทันทีเลยมันรู้
อ่ะหมุนมาดิ
ขึ้นมาช่วยกันหมุนกัน คนนึงขึ้นหัวคนนึงขึ้นหาง ก็หมุนแล้วตัว
อันนี้มันคือต้นอะไร
ชะมวงคือบ่ ใบบักโมงอ่ะ
ใบม่วง ไอ้ม่วงไอ้มองไอ้มอง
ชะมวง หรือว่าบ่แม่นหรอกเด้อมันมองแล้วมันคือต้น
กินอะไรเลย
เป็นหนามเนี่ยนะ
อืม
เหมือนในคัดเขาเลยเนาะ
หน่วยคงจะกินได้มั้ง บ้าเอาเลย เดี๋ยวน้ำมันมาลงเตรียมไม่ทามั้ง ไป
ตะโกออกลูกแล้วตะโก
เอาถุงมาเตรียมใส่หอยเชอรี่ไว้โลด
แต่สำคัญมันฉลาดนะพอน้ำแห้งมันก็มุดนะ
อ่ะ เออ สูบน้ำ
แสดงว่ามุมนี้เอาไว้ทำที่สูบน้ำเข้าน้ำออกไม่รู้อะ
อืม ทอด
ดูน้ำแห้งเลย แดดร้อนขนาดนี้มันยังขึ้นอยู่เนาะ
เตรียม
ที่จริงมันไม่ขึ้นหรอก
รองเท้าไม่มี รองเท้า
มาแล้วมั้ง
มาแล้วเว้ย
ถ้าดินมันแข็งก็ใส่บูท
มาแล้วน้ำมันมาแล้ว
โอเค
ครับพ่อ
เดี๋ยวปิดคลิปก่อน
ดินแข็งก็ใส่บูทไง
ปิดคลิปไว้แค่นี้ก็แล้วกัน ท่านผู้ชมเลย